เนี่ยค่ะบรรยากาศยามเช้าค่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆกันเลย อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะคะ ที่เจ้าของนาได้ลงไว้ นี่มีกล้วยออกมาตรงนี้ด้วย ช่วยให้แสงสว่างแล้วก็เป็นไฟฟ้าเกษตรค่ะเนี่ยค่ะ ไฟฟ้าเข้าถึงก็สะดวกสบายหน่อยค่ะ ข้างๆจะเป็น มันสำปะหลังค่ะเนี่ย อากาศดีมากค่ะตอนเช้ามีหมอกลง เด็กๆก็มาพักผ่อนกันในวันหยุด เดี๋ยวพามาชมด้านในกันแล้วก็เดินดูรอบๆกันเลยนะคะ อาจจะรกนิดนึงนะคะเพราะว่ามีน้องหมา เอาขยะมาเล่นเจ้าของจะนำอาหารอันนี้เป็นหมาที่มาอยู่เองนะคะ เจ้าของจะนำอาหารมาให้เรื่อยๆเขากินเขาเก็บไม่เป็นเนาะต้องรอให้เจ้าของว่างก่อนเดี๋ยวเขามาเก็บให้ น้องหมาก็จะคาบเล่นไปเรื่อยๆประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นสระเลขแปด จะเลี้ยงปลาไว้ในนี้ หลายตัวเลยทีเดียว ประมาณเมษานะคะเขาอาจจะได้จับเดี๋ยวจะพามาดู ว่าผลผลิตจะเป็นยังไงโตขึ้นไหม นี่ค่ะมาดูรอบๆกันเลย จะใช้แสงสว่างจากไฟเกษตรแล้วก็โซลาร์เซลล์ไว้ข้างๆ นี่ค่ะพามาชมบรรยากาศรอบๆ มาพักผ่อนหย่อนใจค่ะผ่อนคลาย เจ้าของอยู่ในตัวเมืองนะคะแต่ก็ จะปลีกเวลามาพักผ่อนตรงนี้ค่ะ เหนื่อยจากงานมาแล้วได้มาอยู่ตรงนี้ ก็ทำให้มีความสุข สบายกายสบายใจสดชื่นขึ้นมา เอาเด็กๆเริ่มเก็บขยะกันแล้วค่ะน้องหมาทิ้งไว้ก็พากันเก็บ เป็ดอันนั้นอะไรนั่นไฟป่ะ อ๋ออันนั้นเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะ จะวางไว้ สองจุดด้วยกัน เมื่อคืนมองเข้ามาก็เห็นไฟอยู่ค่ะเมื่อวานขับผ่านอยู่เส้นนู้นไกลๆ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนแล้วค่อยขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวขึ้นด้านบนนะ เก็บแล้วใช่ไหม <laughs> เอ้ยเนี่ยค่ะ
ป่าหอบขนมมา ต้องไป
อืมอันนี้เป็นห้องนอน เที่ยวก่อนไม่ได้พาเข้ามาดู วันนี้มาดูด้านในกัน เนี่ยค่ะผนังสวยงาม สวยงามเลยทีเดียวค่ะ อันนี้เด็กๆก็มานอนเล่นตรงนี้
เอาแม่เขาไม่ผูกกระเบื้องหรอ แม่กระเบื้อง
มีหน้าต่างทั้งสามด้านเลย ทำให้อากาศปลอดโปร่ง นี่ค่ะ
ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยไป
ระบบไฟก็ติดมาให้เรียบร้อย
รถมาก่อนสิ เอ๊ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เลยอ่ะเปล่า มันในนี้เรื่องเดทหรือเปล่า
ทำงานค่อนข้างดีนะคะ
เริ่มแข็ง
คือเอามาตั้งก็
ใครแย่งกินหัว
พักอาศัยได้เลย
อันนี้เรื่องเดท หมาตัวอื่นแต่กลัว น้อยมาดิ อ่ะรถนะ
อันนี้เป็นระเบียงด้านนอก ไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ
โอ้ยตัวเล็กข้างหลังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ค่ะนั้น
ตัวเล็กมองตาแล้วห้อยแต่ไม่กินนะ เอาเร็วเลย
อันนี้เป็นครัวที่ต่อออกมาอีกรอบหนึ่ง ต่อเพิ่มเข้ามาค่ะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย ค่ะ ยังไม่เรียบร้อย แต่ก็พออยู่นะคะ พออยู่พออาศัย สบายๆ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป อันนี้เป็นโซนของห้องครัวที่เขาต่อเข้ามาใหม่ ค่ะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูด้านในกัน ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ เอาตัวนี้มาปูก่อน
บอกว่าอย่าแย่งกัน
น่าอยู่ทีเดียวเลยค่ะ
มันบอกหมาโลกมากเลยอ่ะ บอกว่าอย่าแย่งกันแย่งกัน
อากาศสดชื่นเย็นสบายมากเลย เนี่ยมันสำปะหลังที่ลงไป เมื่อเที่ยวที่แล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นมาสวยงามมากเลย เขียวขจี โอ้ยเนี่ยค่ะ ดูแลวสดชื่นค่ะ เย็นสบาย ตอนนี้อากาศกำลังดีนะคะ ไม่ร้อน เพิ่งจะเจ็ดโมงกว่า เป็นหน้าหนาวค่ะ แต่ไม่หนาว มีหมอกลงตอนเช้าทุกวัน อันนี้คืออะไรเนาะ ค่ะ เขาจะแขวนโซลาร์เซลล์ไว้ทุกจุดค่ะ ช่วยเพิ่มแสงสว่าง แถวสุรินทร์บุรีรัมย์ ทุกวันนี้จะปลูกมันสำปะหลังกัน แต่ก่อนไม่มีนะคะ ทุกวันนี้ก็คือหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะลงมันสำปะหลังทันที พอเก็บมันสำปะหลังก็ลงข้าวต่ออีกค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิด นี่ทุกวันนี้ทันสมัยค่ะ อยู่ตรงไหนก็ติดได้ เนี่ย เผื่อมีใครย่องมาเอาปลา อันนี้เป็นคลองไส้ไก่นะคะ ฝั่งโน้นจะเป็น อ่าสระ รูปหัวใจ แล้วก็มีคลองไส้ไก่ไล่มาทางนี้ อันนี้ก็ลงปลาไปเยอะเหมือนกันค่ะ เด็กๆชอบมาค่ะ พอดีเขาเรียนหนังสืออยู่ในเมืองเนาะ พอวันหยุดก็จะให้พ่อแม่พามาเล่นที่นี่ มานั่งเล่นมาทำการบ้านอยู่นี่ค่ะ พักผ่อนหย่อนใจ เป็นอีกบรรยากาศที่หลายๆคน อยากมีอยากจับจอง อันนี้กะเพราเออเริ่มเกิดขึ้นมาแล้ว เจ้าของคลิปถ่ายไว้เพื่อ ให้เพื่อนๆได้ดูหรือว่าเป็นไอเดียเป็นแนวคิดเป็นมุมมองอีกแบบหนึ่ง ว่าถ้าอยากจะทำลักษณะแบบเนี้ยเราต้องทำยังไง เนี่ยค่ะก็ ให้ความรู้ได้บ้างบางส่วน ก็เป็นโซลาร์เซลล์ที่เขาตั้งไว้